8:50 น.ชา ได้เวลาไปห้องประชุมกันแล้ว นันเดินถือเอกสารที่ใช้ประชุมมาหาฉัน ฉันเองก็พยักหน้าก่อนจะหยิบเอกสารที่ฝนฝากเอาไว้ให้ขึ้นมาถือ ก่อนจะเดินไปพร้อมกันกับนัน ประชุมครั้งแรกตื่นเต้นไหม นันหันมาถามฉันด้วยใบหน้าที่เปื้อนยิ้ม ตื่นเต้นสิ แล้วใครเข้าประชุมบ้างหรอ ฉันถามไปเพราะจะได้เตรียมใจถูก เกิดมีผู้หลักผู้ใหญ่เข้าประชุมจะได้เตรียมตัวถูกด้วย ก็มีท่านประธานเราสองคน เลขาท่านประธานแล้วก็ฝ่ายผลิตน่ะ มีท่านประธานด้วยหรอ อ๋อ ณ ห้องประชุม ตอนนี้ท่านประธานยังไม่ได้เดินทางมาถึง เพราะเราเข้ามารอก่อนเวลาตั้ง10 กว่านาทีแน่ ฉันได้นั่งอ่านเอกสารที่ฝนฝากมาให้ เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในการนำเสนอรูปแบบของเพชรที่เราได้ทำการออกแบบกันไว้ หลายแบบมีที่ฉันออกแบบเองด้วย มีทั้งของนันแล้วก็ของฝน ซึ่งแต่ละลวดลายก็ค่อนข้างสวยมาก ฝีมือของนันกับฝนนี้ดีมากๆเลยสำหรับฉัน ท่านประธานมาแล้วค่ะ เสียงของโยเอ่ยขึ้น ทุกคนในห้องประชุมต่างลุกขึ้นก้มหัวให้ท่านประธานรวมถึงฉันด้วย ใบหน้าคมตอนนี้สีหน้าที่เรียบนิ่งดูเย็นชา ต่างจากเมื่อเช้าที่มีแต่รอยยิ้ม แหงสิ ต่อหน้าพนักงานบริษัทนี้เนาะ ก็ต้องเก๊กขรึมเป็นธรรมดา เชิญนั่งค่ะ คุณทันนั่งลงที่หัวโต๊ะหรือที่ของท่านประธาน ก่อนจะชายตามองมาที่ฉันเล็กน้อย คงคิดไม่ถึงใช่ไหมล่ะที่ฉันเข้ามานั่งในนี้ด้วย นิชา คุณมานั่งนี่ค่ะ คุณทันเอ่ยชื่อเรียกฉันก่อนจะบอกให้ฉันไปนั่งข้างๆเขา ซึ่งฉันก็ส่งสายตาปฏิเสธไป คนในห้องประชุมต่างก็มองมาที่ฉัน นี่คิดจะทำอะไรของเขานะเนี่ย ไปสิชา เดี๋ยวท่านก็ดูเอาหรอกนะ นันสะกิดฉันพร้อมเอ่ยบอกแล้วยิ้ม ฉันก็แค่ยิ้มแห้งๆไปให้นัน ก่อนจะเดินไปนั่งข้างท่านประธาน หรือคนแก่จอมเอาแต่ใจคนนี้ เริ่มประชุมกันได้ค่ะ คุณนันเอ่ยพร้อมกับเปิดเอกสารขึ้นมา นันก็ทำการเสนอนู่นนี่นั่นไปเรื่อย คนเป็นประธานก็นั่งมองและฟังอย่างตั้งอกตั้งใจ แต่ไอ้มือเนี่ย ทำไมต้องมาจับมือฉันด้วย ดีที่มันเป็นฝั่งของท่านประธาน ไม่งั้นนันกับฝ่ายผลิตรวมไปถึงโยได้เห็นแน่ จับมือไม่พอยังใช้นิ้วโป้งนวดที่หลังมือของฉันอีกต่างหาก สมาธิไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้วสิ เราก็ต่างประชุมกันไปเรื่อยโดยมีฉันที่เสนอบ้างในบางครั้ง ฉันเคยชายตามองไปที่นั้นที่นั่งอยู่ห่างจากฉันเพียงสองเก้าอี้นั่น เธอมักส่งยิ้มกริ่มมาให้ฉันเสมอ อะไรกัน งั้นก็เอาตามนี้นะ ผลิตตามนี้เลยนะ ท่านประธานเอ่ยขึ้น วันนี้เลิกประชุมได้ค่ะ สิ้นสุดการประชุมทุกฝ่ายต่างลุกขึ้นออกจากห้องประชุม ซึ่งฉันก็ลุกขึ้นแต่โดนห้ามไว้เสียก่อน อย่าเพิ่งไปค่ะ มือเรียวของคนร่างสูงดึงเอาไว้ทำให้ฉันไปไหนไม่ได้ ได้แค่ส่งสายตาอ้อนวอนอยู่กับนั้นให้ช่วย แต่ก็ได้รอยยิ้มกลิ่มพร้อมการโบกมือลาอย่างมีความสุขมาให้ ณ ห้องทำงานของทัน ทัน ฉันจูงมือคนตัวเล็กเข้ามาในห้องทำงานของฉัน ก่อนที่จะกดล็อกประตูห้องทำงานเพื่อไม่ให้ใครเข้ามารบกวน มีไรคะ ชาเอ่ยปากถามฉันขึ้น ฉันไม่ได้ตอบอะไรเพียงแค่เดินไปนั่งที่เก้าอี้ของผู้บริหาร ก่อนจะตบที่ตักของตัวเองแล้วพูดขึ้น มานั่งนี่สิ ฉันเอ่ยพร้อมยิ้ม ก็เห็นคนน้องไม่ยอมเดินมา มีแค่ใบหน้าที่กล้าๆกลัวๆ จะเดินมาดีๆ หรือให้ทันไปอุ้มคะ ฉันถาม ไม่ต้องค่ะ ฉันเดินไปเองได้ เธอตอบ ก่อนจะค่อยๆก้าวขาเดินมาหาฉันแล้วหยุดอยู่ตรงหน้าฉัน ไม่ยอมนั่งลงบนตักฉันเสียที ฉันได้ตบลงที่ตักตัวเองอีกครั้งก่อนจะยกยิ้มให้เธอ เธอค่อยๆหย่อนก้นลงมานั่งที่ตักฉันแต่หันหลังให้ ไม่เอาแบบนี้ค่ะ หันหน้ามาหาทันค่ะ เรื่องมาก เธอบ่นพร้อมกับกรอกตามองบน แต่ก็ต้องยอมนั่งคล่อมฉันแต่โดยดี ฉันยิ้มให้กับความน่ารักของเธอ ก่อนจะใช้เรียวแขนโอบกอดเอวคลอดของเธอเอาไว้เพื่อไม่ให้ตก มืออีกข้างที่ว่างก็ไปจัดการกับผมที่ร่วงลงมาปกหน้าเธอไปทับที่ใบหูไว้ ทำไมไม่อ่านข้อความของทันคะ ฉันถามเพราะส่งข้อความไปก่อนจะเข้าประชุม กะจะขอกำลังใจในการประชุมเสียหน่อย แต่เธอดันไม่ตอบ แต่พอเข้าประชุมก็เห็นเธอนั่งอยู่พอดี เลยบอกให้เธอมานั่งข้างกัน พนักงานจะคิดยังไงก็ช่าง เพราะในอนาคต ทุกคนก็ต้องรู้จักน้ำชาในสถานะ ภรรยาของท่านประธาน คิดถึงอีกแล้วค่ะ คุณจะคิดถึงอะไรบ่อยๆคะ เธอถาม ฉันเองก็กอดกระชับเธอมากขึ้น ฉันไม่รู้ว่าทำไมถึงคิดถึงเธอมากขนาดนี้ แค่ห่างกันแค่แป๊บเดียวก็รู้สึกโหยหาอย่างบอกไม่ถูก ไม่คิดถึงทันหรอ ฉันส่งสายตาออดอ้อนไปให้เธอ ใบหน้าสวยขึ้นสีแดงเล็กน้อย ก่อนจะหลบสายตาฉัน ไม่ ทำไมฉันต้องคิดถึงด้วยคะ ฉันเอาคางไปเกยที่เหนืออกเธอ ก่อนจะส่งสายตาหวานเชื่อมไปให้เธอ หวังให้เธอใจอ่อน อะไรคะ ใบหน้าที่ตอนแรกมีสีแดงขึ้นมานิดหน่อย พอเธอหันมาสบตาฉันเท่านั้นแหละ มันก็แดงขึ้นจนเห็นได้ชัดเลย ฉันยิ้มออกมาอย่างมีความสุข ก่อนจะจูบลงไปที่ปากสวยอย่างรวดเร็ว ดวงตาคู่งามโบกโพลงขึ้นทันตาเห็น หน้าเธอแดงไปนะ เขินเหรอ ทันถาม พูดจบ ทันก็หอมแก้มเนียนทั้งสองข้างอย่างรวดเร็ว พอแล้ว พอแล้ว ฉันมีงานนะคะ เธอได้ดันไหล่ฉันออกก่อนจะเสตามองไปทางอื่น ใบหน้ายังคงแดงก่ำเพราะความเขินอยู่ ไม่อยากห่างจากเธอเลย ฉันซุกใบหน้าคมลงไปที่ลำคอขาวเนียน สูดดมกลิ่นหอมวานิลาอ่อนๆจากตัวเธออย่างเต็มที่ ก่อนจะกดจูบลงไปเล็กน้อยเผยให้เห็นรอยกุหลาบแดงจางๆ ใครไม่สังเกตคงไม่เห็นหรอก ฉันได้ทำรอยกุหลาบไว้ 2-3 รอยจางๆ จนพอใจฉันก็ปล่อยร่างเล็กออกจากอ้อมกอดให้เป็นอิสระทันที เจอกันตอนเที่ยงนะคะ ฉันส่งยิ้มให้เธอ เธอเหมือนจะงงๆนิดหน่อย แต่ก็เดินออกไป ฉันอมยิ้มเล็กน้อย ของของฉันก็คือของของฉันแหละนะ น้ำชา ฉันเดินกลับมาที่โต๊ะทำงานด้วยความงงงวย ปกติเขาจะไม่ปล่อยฉันมาง่ายๆแบบนี้ ไงวันนี้ได้ปล่อยออกมาง่ายจัง ฉันคิด แต่ก็ดี ฉันจะได้ไม่ต้องหวั่นไหวกับเขาบ่อยๆ ยอมรับว่าตอนที่เขาถามว่าคิดถึงเขาไหม ตอนนั้นฉันเขินมาก ยิ่งได้สบตา แววตาคมแสนออดอ้อนของคนแก่กว่ายิ่งเขินเข้าไปอีก ไม่รู้ว่าจะได้ยินเสียงหัวใจฉันไหม ว่ามันเต้นแรงและเร็วขนาดไหน ไม่ใช่ว่าฉันไม่คิดถึงเขานะ แต่แค่ห้ามใจไว้ไม่ให้คิดเกินเลยไปกว่านี้แค่นั้น ฮ่า ฉันถอนหายใจออกมาเฮือกหนึ่งก่อนจะตั้งใจทำงานต่อไป จนเวลาล่วงเลยไปถึงเที่ยง นันก็เดินเข้ามาหาฉัน ชาจ๋าไปกินข้าวกัน ดันเดินมาเกาะขอบโต๊ะของฉันพร้อมเอ่ยชวน ฉันไม่ได้ตอบอะไรแค่ยิ้มยิ้มให้ก่อนจะทำการเก็บของ ฉันได้รวบผมไปไว้ข้างหนึ่งเพราะมันร้อน ชา คอไปโดนอะไรมาน่ะ นันเอ่ยทัก พร้อมกับเดินเข้ามาใกล้ๆคอฉัน คิ้วสวยของนันขมวดเข้าหากันเล็กน้อย อะไรหรอ ใจเริ่มสั่นไหว ไม่รู้ว่าคนแก่จอมเอาแต่ใจนั่นทำอะไรไว้ ฉันยกมือขึ้นมาลูบๆไปที่คอเล็กน้อย นี่เดี๋ยวถ่ายให้ดู นันเอ๋ยพร้อมหยิบโทรศัพท์เครื่องหรูขึ้นมาถ่ายที่คอฉัน แล้วเธอก็เอามาให้ฉันดู ฉันถึงกับเบิกตาโพลงขึ้นมาทันที ที่คอของฉันเป็นสีแดงๆจางๆอยู่ 2-3 จุด ไม่ต้องเดาว่ามันคืออะไร แล้วใครเป็นคนทำ อ๋อ คือพอดีอะไรกัดก็ไม่รู้ ฉันเลยเกามัน สงสัยเกาแรงไปหน่อยน่ะ ฉันส่งยิ้มแห้งๆไปให้นัน ก่อนจะยกมือขึ้นมาปิดมันเอาไว้ นั่น คือว่าเรานึกได้ว่าเรามีธุระน่ะ ไปกับโยแทนได้ไหม เดี๋ยวเราไปบอกให้ ฉันเอ่ยปากบอกนันไป เธอก็เหมือนจะไม่เชื่อ แต่สุดท้ายก็ยอมตกลงแล้วเดินออกไป ฉันรีบวิ่งขึ้นไปข้างบนทันที ไอ้คุณทัน ฉันขบกรามแน่นด้วยความโกรธ ทำไมถึงมาทำรอยคิสมาร์กที่คอฉันเนี่ย